ที่เห็นอยู่นี้นะครับ คือเหรียญ รัชกาลที่5นะครับ เหรียญ1เซี่ยวนะครับ เหรียญ1เซี่ยว ก็เหรียญ1เซี่ยวนะครับ ออกมาเมื่อปีพ.ศ. เมื่อวันที่นะครับ วันที่6 กุมภาพันธ์ 2430 นะครับ ปีจุลศักราช 1249 นะครับ เหรียญนี้เลิกใช้เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2452 นะฮะ ก็ความกว้างของเหรียญก็อยู่ที่ 3 เซนติเมตรนะ3 เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 11.24 กรัมนะฮะความหนา ก็ อยู่ที่ 0.2 เซนติเมตรนะ 0.2 เซนติเมตร ก็ รูปตรงกลางเนี่ยก็คือพระพักตร์ของรัชกาลที่5นะหันพระพักตร์แพงด้านซ้ายนะครับ ตรงขอบด้านซ้ายเนี่ยก็จะเขียนว่าจุฬาลงกรณ์แล้วก็มีปลอนะ เห็นไหมเห็นมีปลอไหมขอบด้านขวาก็เขียนว่าพระจุลจอมเกล้า เจ้ากรุงสยาม นะครับเจ้ากรุงสยาม นะฮะ ส่วนด้านหลังนะ จะตรงข้ามกันนะครับด้านหลังก็จะตรงข้ามกันนะฮะ สัญลักษณ์จะตรงข้ามกับพระพักตร์นะฮะ ก็ ด้านซ้ายสุดนะแต่มันเลือนแล้วเขียนว่า1นะแล้วก็ด้านขวาสุดเขียนว่าเสี้ยวนะฮะตรงขอบนะฮะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นรูปเทพรักษ์นั่ง นะนั่งแล้วก็ถือไม้คทานะครับ แล้วก็นั่งบนบัลลังก์ นั่งบนบัลลังก์นะฮะบนบัลลังก์ตาแผ่นดินนะ เห็นไหม นั่งบนบัลลังก์ตาแผ่นดินนะเนี่ย นะครับ แล้วก็ในตาแผ่นดินมีรูปอะไรบ้าง รูปช้างทำเสียนหมายถึงว่า กรุงสยามนะครับ ประเทศสยาม นะครับแล้วก็รูปช้าง ที่อยู่ตรงนี้นะ หมายถึงว่าประเทศลาวนะครับ ส่วน รูปที่เป็น กริชนะหมายถึงว่าหัวเมือง แหลมมาลายูภาคใต้นะฮะแล้วข้างล่างก็จะเป็น1249 1เลข1249เป็นเลขไทยนะ เป็นเลขไทยนะเป็นเลขไทย นะครับ1249เป็นเลขไทย นะครับ ก็ ประมาณนี้นะประมาณนี้ ผลิตออกมาเท่าไหร่นี้ไม่รู้นะครับผลิตมาเท่าไหร่ก็ไม่มีข้อมูล นะครับ นะ ก็เป็นเหรียญทองแดงนะเป็นเหรียญทองแดง ก็ประวัติของเหรียญเดี๋ยวผมจะ วางแล้ว เดี๋ยวผมจะอ่านประวัติของเหรียญนะ ประวัติของเหรียญ นะ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะ โอเค เลื่อนนิดนึง ก็ประวัติของเหรียญนะฮะ เหรียญกษาปณ์หนึ่งเซี่ยวนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปพระบรม สาธิสลักษณ์รัชกาลที่5ผันพระพักตร์ไปทาง ซ้ายขอบมีจารึก ตัวหนังสือว่า จุฬาลงกรณ์แล้วก็ปลจุด นะฮะ ปจุดลจุดนะ แล้วก็ขวานะครับด้านขวาก็เขียนว่าจุลจอมเกล้าเจ้ากรุงสยามด้านหลังเป็น รูปพระสยามเทวาธิราชถือไม้เท้าประทับ นั่งบนตาแผ่นดินมีรูปช้างสามเสียนหมายถึงประเทศสยามช้างเผือกหมายถึงประเทศลาว และรูปกิจหมายถึงหัวเมืองปักใต้รัฐ มาลายูพร้อมจารึกรอบขอบว่า1แล้วก็เสี้ยวและ1249ในหมู่นักสะสมเหรียญ บางครั้งเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญกษาปณ์พระสยามเทวาธิราชในกลุ่มเหรียญลักษณะเช่นนี้เหรียญชิ้นนี้ถูกผลิตขึ้นเป็นรุ่นแรกในปีจุลศักราช1249หรือพ.ศ. 2430หลังจากนั้นจึงมีการผลิตเรื่อยมาจนถึงประมาณพ.ศ. 2448โดยรัชกาลที่5โดยรัชกาลที่5ทรงโปรดให้ผลิตเหรียญชิ้นนี้ขึ้นเพื่อหมุนเวียนออกใช้ในระบบเศรษฐกิจสาเหตุหนึ่งเนื่องจากในภาวะนั้นมีการปลอมแปลง เงินพดด้วงและเหรียญจำนวนมากนะครับเหรียญนี้เลียนแบบนะฮะก็คือ เลียนแบบ เลียนแบบนะฮะ ก็คือ เหรียญของสหราชอาณาจักรนะฮะ จากการจารึกพบว่าเหรียญชนิดนี้ รับแรงบันดาลใจจากเหรียญของสหราชอาณาจักรในช่วงพ.ศ. 2430 ด้านหนึ่งเป็นรูปบุคคลหันข้างอีกด้านเป็นรูปเทพเจ้า เมื่อนำเหรียญหนึ่งเสี้ยวและเหรียญของสหราชอาณาจักรมาเปรียบเทียบกัน พบประเด็นที่น่าสนใจอยู่2จุดคือการเรียงตัวอักษรและรูปเทพเจ้า การเรียงตัวอักษรด้านหนึ่งของเหรียญของสหราชอาณาจักรเริ่มต้นด้วย วิกตอเรีย D แล้วก็จุด G นะบริต นะ ซึ่ง วิกตอเรียคือพระนามสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักร นะฮะ แล้วก็ DG D ตัวใหญ่นะ G ตัวใหญ่แล้วก็บริต นะ ย่อมาจาก ภาษาละตินว่า นะฮะ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ <laughs> แปลว่า แปลไทยว่าพระราชินี ในพระกรุณาของพระเจ้าผู้พิทักษ์สหราชอาณาจักรและศรัทธา เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับเหรียญหนึ่งเสี้ยว บริเวณวิกตอเรีย DG ถูกแทนที่ด้วยจุฬาลงกรณ์และก็ปลและบริตนะซึ่งมีความหมายแสดงถึง และบริต แล้วก็ FD ซึ่งมีความ หมายแสดงถึงผู้ปกครองดินแดนถูกแทนที่ด้วยพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจุลจอมเกล้า เจ้ากรุงสยามแสดงให้เห็นว่าการออกแบบเหรียญของไทยชิ้นนี้ ไม่เพียงต้องการให้มีรูปแบบที่คล้ายเคียง กันทั้งในด้านการเรียงอักษรและการใช้ มหัตภาพนะฮะ แต่ยังมีความพยายามให้มีความหมายเหมือนกันอีกด้วย ในส่วนของรูป เทพเจ้าซึ่งอยู่อีกด้าน ของเหรียญคือด้านหลังแบ่งได้อีก2ประเด็นคือเทพเจ้าแห่งอาณาจักรเหรียญสหราชอาณาจักรเป็นรูป เทวีบริทาเนียนะบุคลา ธิสถานของเกาะบริเตนนะบริเตน หรือกล่าวได้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่ง อาณาจักรเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับเหรียญหนึ่งเสี้ยวได้ปรับให้เป็นรูปพระสยามเทวาธิราชเทพเจ้าแห่งอาณาจักรสยามรูปแบบศิลปะพบว่ามีความพยายามในการล้อรูปแบบ เทวีบริทาเนีย ทั้งลักษณะการนั่งและ การวางพระหัตถ์การไขว่ พระบาทและการถืออาวุธของพระสยามเทวาธิราชรวมถึงบัลลังก์ที่ประทับเทวีบริทาเนียประทับอยู่บนธงชาติ สหราชอาณาจักร ส่วนพระสยามเทวาธิราชประทับอยู่บนตราแผ่นดินเชื่อว่า เหรียญนี้ ถือเป็นครั้งแรกที่ปรับให้พระสยามเทวาธิราชที่เกิดขึ้นในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คือรัชกาลที่4นะ ซึ่งมีรูปแบบเดิมคือประทับยืนถือพระหัตถ์ขวา ทรงพระแสงขันพระหัตถ์ซ้ายแสดงวิตกะมุตราถูกปรับกลายเป็นประทับนั่งบนตาแผ่นดิน และถือกระทาแทนการถือพระขันซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้ รูปแบบเช่นนี้ถูกนำไปใช้ในองค์กรต่างๆในปัจจุบันเช่นธนาคารแห่งประเทศไทยและหนังสือ ยุทธโกฏ นะยุทธโกฏนะหนังสือรายเดือนของกองทัพบกนะครับ เหรียญชิ้นนี้ถูกผลิตขึ้นในช่วงเวลาเดียว กับที่กำลังมีการก่อสร้างตึกเก่าในโรงเรียนอัสสัมชัญซึ่ง ทั้งสองล้วนได้รับการสนับสนุนจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งเหรียญ และโรงเรียนอัสสัมชัญ กรุงเทพ นี้จึงถือได้ว่าเป็นตัวอย่างของการปฏิรูปการเมืองการปกครองด้านการเงินการคลังและการศึกษาในสมัยรัชกาลที่5เพื่อให้ประเทศอยู่รอดจากการล่าอาณาจักร ล่าอาณานิคมนะซึ่งมีข้ออ้างว่าประเทศไม่มี ประสิทธิภาพในการบริหารราชการ และมีความล้าหลังด้วยเหตุนี้จึงทำให้ประเทศสยามต้องปรับเปลี่ยนประเทศเท่ากับระเบียบ มาตรฐานของตะวันตกก็เป็นประมาณนี้นะเหรียญเนี้ย นะ เหรียญเนี้ยประวัติเยอะเนาะ <laughs> โอเคนะครับ